สวัสดีค่ะคุณพี่คะ มื้อนี้สิสัมภาษณ์สิถามความในใจว่าตั้งแต่เกษียณมาแล้วนี่เป็นจั่งใดแหน่อยู่บ้านอยู่ช่องเป็นจั่งใดแหน่ค่ะ
แรกๆก็ดีอยู่ครับเดือนแรกๆปีแรกก็แยบชิวๆอยู่ปีสองปีสามมาเริ่มนะเซ็งแล้วครับเพราะว่าได้รับแต่งตั้งเป็นครูพศพศสี่สี่สิบสองครับ แต่งตั้งอีเกคือทำงานบ้านครับ โอ้ยนักใจไร ก็ได้ใส่สมองได้ดีใส่ตะแห้งครับเนาะเดี๋ยวบังคับด้วยที่จริงอันนามบุญตึงว่าเป็นอย่างนี้ครับ จมครับจมไม่พ้มครับเนี่ยมันก็จม เขาถามหน่อยๆกับผิดได้หลาย
อื้อป้าเบิ่งเบิ่งฟัง
ผิดอีกแล้ววะ
เออเว้าก็เอาหยอมเมียจักหน่อยแหน่อย่าสิเว้าให้เมียคักหลาย
เอออันนี้อันเลี้ยงจริงครับเราผู้อาศัยเราต้องปฏิบัติตาม
เอาติเป็นผู้อาศัยติ
ครับ ผู้อาศัย
เอาก็ว่า
แล้ว
มาสร้างมาแปลงให้ลูกให้เมียบ่แม่นบ่จ้า
โอ้ย สร้างก็เป็นผู้สร้างดอกเพิ่งสร้างทั้งเฮ็ดทั้งทูโอ้ยผู้อันสุดแนวครับ
เอ้าเดี๋ยวข่อยบอกเกิน เขาบอกว่าผู้ใดเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดอันนั้นแม่นบ่ผู้ใดสร้างอันใดก็เฮ็ดอันนั้นเอ้าเรือนหลังนี้เจ้าเป็นผู้สร้างแหมเจ้าเป็นผู้เฮ็ดแหม เจ้าเป็นผู้เฮ็ดเรือนแหมเจ้าเป็นผู้สร้างผู้แปลงแหมก็สิมาให้ข่อยเฮ็ดเวียกเรือนจั่งใด
อ้าวเขาเรียกว่าร่วมร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน
เอาพ่อใหญ่หนุ่ยข่อยไปเฮ็ดงาน
งานอะไรยังตื่นมายังเศร้าอัดคลิปครับตื่นมาแล้วก็อัดคลิปแล้วกันแล้วก็อัดคลิปครับโอ้ยอัน เขาเออบอกว่าอยากกินข้าวได้กันอันนี้สามเทียก็ท่านได้ยินอยู่ หาเทียก็ท่านได้ยินจะได้ออกมาเอิ้นเอา เรียกว่า
อุ๊ยกระจงจักหน่อยแหน่อย่าสิเว้าให้เมียคักหลาย
อันนี้ เซี่ยวเซี่ยวนึงนี่เนี่ยเซี่ยวนึง
<laughs> เสี้ยวหนึ่งพุ่นน่ะเพื่อนๆเจ้าก็เบิ่งสามีแห่งชาติข่อย <laughs> ฟังแล้วจมฟังแล้วจม <laughs> เฮ้ยผู้ชายจ้ะ
จมครับว่ามันจมนี่นี่เว้าสู่ฟัง
อิหยัง
ที่เราว่าจมในพ่อแม่นบอกให้เว้าสู่ฟัง
ป๊าดเพื่อนๆสามีข่อยป๊าดข่อย ข่อยขี้ร้ายปานนี้ติข่อยบ่รู้จักเฮ็ดเวียกเรือนติพ่อใหญ่หนุ่ย
โอ้ยขี้ไล่ครับครับขี้ไล่ครับครับ หมดเท่านั้น เรียกกันดิตื่นขึ้นมาตื่น
เอา
ตื่นลุกจากที่นั้นปั๊บ บ่ได้ลุกก็เศร้าใส่โทรศัพท์ครับ
ตื่นก็
ยายบ่เคยกดจักเทียแต่ผมเกษียณมานี่เว้าซื่อๆเถอะ
โอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นเว้าให้เมียว่า เอ้ยคักเนาะเออไอ้หนุ่มขี้เหงานักปั่นประจำหมู่บ้านคักเนาะเดี๋ยวเว้าให้เมีย
เหงาเลยเหงา
เดี๋ยวเว้าให้เมียโพดโพมัวบักแตงจมเด้ค่ะจมความในใจเพิ่นเอ้ยบ่แม่นจมเพิ่นความในใจแม่นบ่
เอา อันบอกกันเว้าเนาะครับเว้านี่กันยังว่าบอกให้เว้าต้องเว้าครับ
เออ
นั่นจะได้ระบายกันก็บ่เว้าไปเว้า นอกเวลาที่เฮ้ย นี่คือสากกะเบือ สากกะเบือบิน
เออเอาละเอาละเอาละเดี๋ยวเอาคลิปใหม่โอ้ยพอแล้วอยากอายคนคักแล้วเอ้ยคักอยู่ดอกเนาะนักปั่นประจำหมู่บ้านของแม่น้อย ไป พุ่นนะขึ้นเทรนเนอร์ เรามักมักเลยค่ะจักรยาน
ขึ้นจากนั้นต้องหนึ่งชั่วโมงครับ
แพงปานใดเราก็ซื้อค่ะ แต่บ่บอกราคาดอกค่ะว่าจักรยานเราราคาจักบาท เพราะว่าย้านคนย้านคน
พันสองพันนี่แหละครับ